ฮสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรื่องกับดักของสัตว์ร้ายนะ เดิมทีแล้วเราก็เป็นสาววายอยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ทำแนวแอคชั่นแล้วรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยเลย เลยลองมาทำฝึกแปลนะคะ เออฝึกฝึกพากย์นะคะ เป็นยังไงก็ติชมได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย โอ้ย อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่านะ แก อย่าเข้ามานะ ขอร้องละ อย่าฆ่าฉันเลยช่วยด้วย อ้า เพิ่งจะมาขอความช่วยเหลือเหรอวะ มันสายไปแล้ว เลือดของผู้หญิงคนนั้นไหลออกมาจากปากของเขาอย่างกับน้ำซุป เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าภรรยาของเขาจะเผ็ดร้อนได้ขนาดนี้ มันทำให้เขาบ้าคลั่ง พอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย บ้าเอ้ย เสี่ยวอัน เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ขาดอีกแค่สามพันคำฉันก็สามารถส่งฉบับร่างได้แล้วนะ ยังจะส่งฉบับร่างอะไรอีก แกคิดว่าการตายของผู้หญิงคนนั้นมีส่วนกับแกด้วยเหรอ ก็คือผู้หญิงเล็บสีแดงคนนั้น คุณคุยกับสามีเมื่อสองวันก่อน แกยังคุยกับสามีของเขาที่ร้านกาแฟอยู่เลย คู่นั้นมีการผสมผสานกันระหว่างสายพันธุ์แกะฟอสและสายพันธุ์สุนัขเฝ้ายามอยู่นะ คิดออกหรือยัง เธอเธอตายแล้วเหรอ ใช่แล้ว ตอนเช้ามือหกตอนเช้าหกโมงมีคนพบศพที่นอกเมืองของแม่น้ำเจียงหลิน เธอขาวซีดราวกับกระดาษและถูกปกคลุมด้วยบาดแผลทั่วทั้งร่างกาย ถูกดูดเลือดไปแล้วกว่าครึ่ง โชคยังดีที่มันอยู่ในถ้ำในน้ำ ไม่เช่นนั้นเมืองทั้งเมืองอาจจะตกอยู่ในอันตราย ตำรวจสงสัยว่าคนร้ายอาจจะเป็นสามีของเธอ เพราะงั้นเธอถึงสงสัยว่าฉันเป็นคนยุยงให้ทำสินะ ขอขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะสงสัยคุณ แต่เบื้องบนตั้งความหวังกับคดีนี้ไว้มาก พวกเขาจะส่งตำรวจหลายคนเพื่อที่จะไปรวบรวมหลักฐาน ฉฉัน ฉันแค่กังวลว่าคุณจะ <laughs> ยัยบื้อเอ๊ย ฉันก็แค่คุยเรื่องงานกับเขาเท่านั้นแหละ จริงเหรอ อย่าโกหกฉันนะ เธอไม่รู้เรื่องใช่ไหมตอนที่ฉันได้ข่าวฉันตกใจมากเลยนะ เธอลืมกินยาระงับก่อนออกจากบ้านใช่ไหม ไปเติมหน่อยสิ ไม่งั้นถ้าออกจากบ้านสภาพแบบนี้เธออาจจะถูกพวกหมาป่าฝูงนั้นกินเอาได้นะ ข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 อบคุณค่ะ ที่จริงแล้วฉันก็แค่คุยงานกับเขาเท่านั้น ที่ผ่านมาฉันแค่บอกความจริงบางอย่างกับไอ้หมาผู้น่าสงสารนั้นไป ในปีคศสองพันหกสิบแปด ยุคน้ำแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นครั้งที่สองเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกบังคับให้วิวัฒนาการภายใต้อิทธิพลของบิ๊กแบง ในแง่ของเพศสภาพนอกเหนือจากเพศแล้ว มนุษย์ยังได้พัฒนาต่อไปอีกเป็นสามสายพันธุ์ตามกำลังของพวกเขา คือสายพันธุ์หมาป่าควิกลู สายพันธุ์สุนัขเฝ้ายาม และสายพันธุ์แกะฟรอสต์ หมาป่าหรือควิกลูจะมีอยู่ไม่กี่ตัว แต่พวกมันควบคุมทรัพยากรส่วนมากในสังคม พลังและคำสั่งจากฟีโรโมนทำให้พวกเขาเป็นผู้นำตามธรรมชาติ เอาชนะพวกมันได้แค่ในช่วงที่พวกมันอ่อนแอเท่านั้น สุนัขเฝ้ายามปกครองโดยสาวผู้เย้ายวน เนื่องจากความแตกต่างของพลังพวกเขาส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตเหมือนทุกคนจะมีแค่บางตัวที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับหมาป่าควิกลู พลังของแกะฟรอสต์นั้นไม่สามารถละเลยได้เพราะพวกมันถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์โดยฟีโรโมนที่สร้างขึ้นมาจากหมาป่าควิกลู ฟีโรโมนของพวกมันถูกขนานนามว่า ยาปลุกเซ็กซ์ เนื่องจากความรู้สึกอ่อนไหวของพวกมันจึงได้รับได้เพียงบางส่วน แน่นอนว่ามันมีข้อยกเว้นในโลกนี้เสมอ งั้นฉันไปก่อนนะ ชิวยุย ที่รัก ฉันกลับมาแล้ว เฉียวเฉียว แค่เห็นหน้าผมก็ไปเลยเหรอ ผมไม่ใช่หมาป่าซะหน่อยไม่ได้ไม่กินคนหรอกน่า หืม กลิ่นสตรอเบอรี่หอมจริงๆ อ้า ไปไกลๆจากฉันเลยนะ ปึ้ง รู้จักกันนานขนาดนี้แล้วเฉียวเฉียวยังขี้อายไม่เปลี่ยนน่าเบื่อจริงๆ คิดว่าจะเหมือนแกหรือไงวันๆเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับร้านเหล้า บ้านก็ไม่ยอมกลับ ทำไมล่ะ หึงเหรอ แกคิดว่าฉันจะหึงเหรอ ฉันไม่รู้ว่าแกจะหึงหรือไม่หึง แต่ฉันเห็นแกกับเสี่ยวอันเดินด้วยกันแล้วฉันหึงน่ะ พวกเราแกะฟอสก็มีความเห็นแก่ตัวที่แข็งแกร่งเหมือนกัน อยากให้ฉันลองดู ลองให้แกดูไหมล่ะ รอไม่ไหวแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก ใคร ยุยชิว ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบคดีแม่น้ำเจียงหลิน ผมต้องการให้คุณมากับผม เจ้าหน้าที่ตำรวจโจ ข้อมูลเอกสารของผมก็มีเท่านี้ คุณพลิกดูไปเป็นร้อยพันรอบแล้ว ยังไม่พออีกเหรอ ชิว ชิวหยุย สุนัขเฝ้ายามเพศชายอายุ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี เขียนนิยายอิสระ เจ็ดปีที่แล้วเคยเข้าสนามสถานที่พิเนตเป็นเวลาสามเดือนเพราะเรื่องทะเลาะวิวาท ห้าปีที่แล้วทำผิดกฎหมาย เลยโดนถูกตัดสินให้โดนกักขังทางอาญาสิบสี่ สี่ปีที่แล้ว ผมไม่ทราบว่าคุณพูดเรื่องอะไร คุณตั้งใจเรียกผมมาเพื่อฟังคุณขุดคุยคดีเก่าๆหรอคะ นายมีประวัติอาชญากรรม ถ้าคุณจะไม่เชื่อผมอยู่แล้ว งั้นการสอบปากคำเนี่ยก็ไม่จำเป็นหรอกครับ คดีของเจียนหลิงเจียง เชิญคุณสอบปากคำคนเดียวตามสบายครับ นั่งลงเดี๋ยวนี้ ใครอนุญาตให้นายไปไม่ทราบ สามวันที่แล้วนายคุยอะไรกับคู่กรณีที่ร้านกาแฟรูเยีย พวกเรารู้มาว่าเขาให้เงินสดนายจำนวนสามหมื่น เงินนั่นใช้ทำอะไร ผมเพิ่งออกนิยายแนวสอบสวนสืบสวนมาใหม่ แล้วมันได้รับผิดชอบได้รับความนิยมมาก โดนมาขอซื้อลิขสิทธิ์ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอครับ ปกติ พอเขาให้เงินนายต่อมาก็ฆ่าภรรยาตัวเอง มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ คุณตำรวจผมกับเขาเคยเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง ทำคำถามพวกนี้คุณควรจะไปถามเขามากกว่า แต่กลับมาถามผม ผมว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลเลยนะครับ ฉันอ่านนิยายนายมาแล้ว บรรยากาศความรู้สึกในใจของอาชญากรรมได้ทะลุปรุโปร่งดี ฉันเลยอยากขอความคิดเห็นนายหน่อย แบบนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดี ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าคุณจะสอบถามผมไปทำไม หลายปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีหลายบริษัทอยู่ถึงฤดูหนาวก็พากันล้มละลายไปตามๆกัน ธุรกิจหลายบริษัทมากมายพากันกระโดดตึกราวกับเกี่ยวที่ราวกับเกลียวที่โดนเทลงน้ำอย่างนั้น หลิวเฉียวหลานก็เหมือนกัน หนี้สินทับตัวเขามากมาย ทำให้เกือบสติแตกไปสักพัก และเมื่อภรรยาของหลินชิวหลานเห็นว่าเขาท่าทางจะล่มไม่เป็นท่าก็เลยใช้ความสวยความสาวหาที่พึ่งใหม่ ถึงแม้ว่าเธอจะระมัดระวังตัวแค่ไหนแต่ก็ถูกจับได้ว่าอยู่จับได้อยู่ดี เพราะว่ารักถึงทำให้แค้น เพราะความแค้นถึงทำให้เกลียดชัง มันก็น่าจะเป็นแบบนั้น แค่นี้เหรอ แค่นี้แหละครับ เจ้าหน้าที่โจ ถ้าคุณเห็นเขาคุณจะทนไหวงั้นเหรอคะ ถ้าคุณเป็นเขาคุณจะทนไหวนั้นเหรอคะ จบ เอื้อ อย่าเอาเรื่องนี้มาเกี่ยวกับฉัน แกบอกว่าเหยื่อถูกซ่อนไว้อย่างดีแล้วทำไมแกถึงรู้เรื่องนั้นล่ะ แกกับหลิวเฉียวหลานไม่ได้สนิทกันทำไมถึงเอาเรื่องแบบนั้นแบบนี้มาบอกแก หรืออาจจะเป็นได้ว่าแกเองก็เป็นคนขายเรื่องนี้ให้เขา พูด เอ่อ อะไรกัน กลิ่นแบบนี้นี่มัน น้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือ เย็นชาและไร้ความปราณี บอกฉันมาอย่างตรงไปตรงมา ฉันต้องการความจริง วันนั้นฉัน ที่แกพูดอะเป็นเรื่องจริงใช่ไหม อ่าฮะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคุณกลับไปแล้วก็รู้เอง แค่สามแสนหยวนจะมาซื้อข้อมูลแบบนี้ อย่างนี้มันไม่เสียเปรียบไปหน่อยเหรอ ฉัน ไม่นะ นี่มันฟีโรโมนของหมาป่า คิว อ่าหมาป่าคิววูนี่นะ พัก คุณตำรวจโจ การพิจารณาคดีของคุณก็ฉลาดอยู่เหมือนกันนะ กระทั่งกล้าที่จะใช้ฟีโรโมนแบบไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ได้ ตั้งใจที่จะบังคับให้สให้สารภาพเหรอ ถอย นี่นี่มันเป็นแค่อุบัติเหตุ แกยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลยนะ ค่อยมาต่อทีหลังจากที่คุณตำรวจโจรอดผ่านช่วงเวลาที่อ่อนแอก่อนดีกว่า ควบคุมฟีโรโมนของคุณให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาถามอีกครั้ง ผมจะไม่เล่า ผมจะไม่เล่นเกมตอบคำถามเด็กๆแบบนี้กับคุณหรอกนะ ถึง คุณเจ้าหน้าที่โจอย่าลืมนะว่าคุณไม่พบหลักฐานเกี่ยวกับผมเลย ในแง่กฎหมายผมเป็นอิสระ คุณไม่มีสิทธิ์กักขังผมไว้ จริงเหรอ แต่ฉันจำได้ว่ากฎหมายตำรวจในมาตราที่เก้าข้อที่สาม ฉันมีสิทธิ์ที่จะกักขังผู้ต้องสงสัยเพื่อทำการตรวจสอบต่อไป ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้าย แกเป็นคนปล่อยข่าวให้คนร้ายและยุยงให้หลินเซียวหลินซิวหลานฆ่าภรรยาใช่ไหม ตริงตริงหวัดดีผมโจเซฟ สวัสดีครับคุณหลิว คือคือคืออะไร ท่านต้องการให้ผมปล่อยมันไปงั้นเหรอ อยู่ไหน เอารถมาให้ยืมสักสองวันแล้วเดี๋ยวคืนให้ อ่า เพิ่งถึงบ้านก็ออกไปสร้างเรื่อง โอเค เดี๋ยวฉันไปหานาย ข้อความฉันจะคอยจับตาดูนายตลอดเวลา อย่าให้ฉันเจอหลักฐานละกัน ถอดเลย ถอดเลย เฮ้ย ใครนั่นวะ เออ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ยั่วเก่งเป็นบ้า นี่นายไม่รู้จักอาริสเหรอ เขาเป็นนางยั่วสวาทที่เด็ดที่สุดในย่านนี้เลยนะ คนอยากได้เขาไม่รู้ตั้งมากมายเท่าไหร่ แต่แค่คืนเดียวก็ต้องจ่ายเงินจำนวนมากถึงจะได้อยู่กับเขา หนุ่มน้อย ไม่ชวนฉันดื่มสักแก้วเหรอ ว้าว เอาเลย ขึ้นไปหาเขาเลย <sighs> คือแอดเป็นผู้หญิงคนนั้น มองอะไรไม่ทราบ นี่คนรักฉันเอง ต่อให้ฉันจะตาย จะพิการไม่อยากได้เขาแล้ว แต่ก็ให้ใครทำให้แปดเปื้อนไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะ อย่าทำให้เขาตกใจเลย เอากุญแจมาหน่อย อยู่ในตัวฉันนี่แหละ หาเองสิ เมื่อวานฝนตกหนักมาก ฉันพนันได้เลยว่าถ้าเจอศพแล้วจะไม่มีร่องรอยอะไรหลงเหลือไว้ ฉันรู้ ถ้ารู้แล้วก็ถ่อ ก็ถ้ารู้แล้วจะถ่อมาถึงนี่ทำไม จะมากวนอะไรอีก เพราะว่าต้องมีสักวันที่พระเจ้าจะเข้าข้างคนที่โชคร้ายเป็นพิเศษ อย่างเช่นตอนนี้ ตอนนี้ทำไมเหรอ ตอนนี้ฉันจะส่งนายกลับบ้าน ที่รักของผม แก แกนี่มัน ฉันต้องการฟังความจริง เมื่อกี้ซ่อนอะไรไว้ อย่ามาหลอกฉันนะ อย่าโวยวายสิ แกะต้องเชื่อฟังถึงจะน่ารัก แต่แกะก็กัดได้เช่นกันกับถ้านายออกแรงมากเกินไป อยากให้ฉันแสดงให้ดูใช่ไหม การตายของแกะที่กัดคนเป็นเรื่องน่าเศร้าขนาดไหน ดีละ ฉันไม่สามารถอดทนรอได้แล้ว บอสครับ เหยื่อติดเบ็ดแล้ว ใช้เขา ใช่เขาไม่ผิดแน่ เจ้าก้าวติดตั้งเครื่องติดตามไว้ที่รถแล้ว เมื่อไหร่หัวหน้าจะกลับ หัวหน้าจะมาครับ ฉันจะไม่ไปที่นั่นแล้ว คราวนี้ฉันจะจับไอ้สารเลวนั่นให้ได้ ครั้งนี้จะไม่ปล่อยให้แกหนีไปอย่างง่ายดายแน่ ชิล นายไม่ไปด้วยกันกับฉันหรอ ฉันเพิ่งเรียนรู้ skill ใหม่ๆมา คุณไม่อยากลองหรอ พอดียังมีธุระอีก ตอนดึกๆค่อยกลับมานะ คนคนนั้นไม่ได้ดั่งใจจริงๆเลย ถ้างั้น ฉันก็ชอบอยู่ดี คุณ อารมณ์เหมือนผัวตาม <coughs> ห้องรกชะมัด ห้องนอนไม่มีรูปคู่สามีภรรยาสักรูปเลย ล้วนมีแต่รูปเขากับลูกชาย นี่มันอะไร บ้าไปแล้ว นี่มันไม่เกินไปหน่อยหรอ นึกไม่ถึงเลยว่าหลิวซีรานจะชอบแบบนี้ ไม่รู้ว่าภรรยาเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่า อึ อึ กะ ยะ ชึง เออ นายนี่เอง นี่เป็นบ้านของคู่กรณีหลิวซีราน นายมาทำอะไรที่นี่ คุณตำรวจอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ พอมาถึงมันก็เป็นสภาพแบบนี้แล้ว จะบอกว่านายไม่ได้เป็นคนทำอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่แน่นอน และผมกล้ารับประกันได้ว่ามีบุคคลที่สามมาที่นี่แน่นอน และยังอยู่ในบ้านหลังนี้ ห้องนั่งเล่น ชื่อ ให้ นี่มันชั้นที่สามเลยนะ อะไรเนี่ย โครม ตามทันจนได้ นี่ คุณตำรวจ จับคนเมื่อกี้ได้ไหมครับ เออ ฟีโรโมนแรงมาก แย่แล้ว คือ เออ เฮ้ยหายใจก่อน อย่าระงับนายล่ะ เมอบ้า อะไรอยู่ มัวเหม่ออะไรอยู่ รีบใช้ยาระงับสิ บบ้าเอ้ย อย่าบอกนะว่านายไม่ใช่ไม่ได้พบมา คือ ปปล่อยฉัน เฮ้ย คือ ชิ เจอ บ้าเอ้ย ฉันไม่ใช่ลูกแกะ และไม่ใช่ผู้หญิงนะด้วยเว้ย เฮ้อ นี่ พวกสุนัขเฝ้ายามแบบพวกนาย มีไว้คุกเข่าลงดีๆซะแล้ว เลียให้ฉัน เข้าใจไหม คือ แกคิดจะทำอะไร ฉันหมั่นไส้แกมานานแล้ว เดี๋ยวจะจัดให้เป็นพิเศษเลย แม่งเอ้ย ยังไม่ฉี่แตกอีกเหรอวะ คิดว่าจะสามารถกลายเป็นหมาป่าควิกรูได้เหรอ หมาอย่างไงก็เป็นหมา เหมาะที่จะใช้ ให้หมาป่าควิกรูอย่างพวกเรากระทืบ ไอ้บ้าเอ้ย เขื่อ ไอ้เวรนี่ ตึม ไปตายซะ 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 เอื้อ ฉันจะเตือนแกไว้ ความอดทนของฉันมีขีดจำกัด ยังอยากที่จะเก็บแค้นนี้ไว้แล้วก็ แค่เชื่อฟังฉันสักหน่อย เป็นเด็กดี อย่าต่อต้าน เออ เออ แกจะทำอะไร แน่นอน ฉันกำลังทำคุณไง แต่ เออไอเวรนี่อย่านะ คุณโจเซฟ ตุ่ม ในวันที่อากาศสดใสฉันได้ยินเสียงนั้น ก่อนที่น้ำสีดำจะร่วม ท่วมจนมิดและก่อนที่ร่างฉันจะเน่าเปื่อย หุบปาก หยุดร้องอะไรแปลกๆแบบนั้นสักที ฟังแล้วจะอ้วก เหมือนจะเกิดเรื่องที่น่าสนใจขึ้นนะ ไอ้บ้านั่น ไม่ อย่านะ เออ เออ โดนควิกอูถูกใจเข้าน่าจะเป็นเกียรติของสุนัขเฝ้ายามแบบนายนะ คือโจเซฟ ปึ้ง ฉันจะให้แกได้ชดใช้ในสิ่งที่แกทำในวันนี้ ชิวฉุยนาย เฮ้อ ใครให้นายเข้ามาออกไปนะ ทำไมอย่าดุสิ ฉันมาเรียกนายไปกินข้าว วันนี้เตรียมแต่ของที่นายชอบทั้งนั้น ออกไป ให้ฉันช่วยนะ ชิวฉุย ตอนนี้ ตอนนั้นนายช่วยฉันออกมาจาก คิวคิว คิว ที่รักฉันเป็นของนายนะ ฉันจะเป็นผู้พิทักษ์ของนายเอง จะอยู่ข้างๆนายตลอดไปและซื่อสัตย์กับนาย คนที่ทำให้นายต้องเจ็บ ควรโดนนรกลงโทษให้สาสม บอกฉันมาว่ามันเป็นใคร มันทำอะไรนาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งก่อนคนที่ทำแบบนี้กับฉัน พวกมันตายทั้งเป็น หัวหน้า นี่คือเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับชิวชุย อืม ขอบคุณ ไม่มีปัญหา ไอเด็กคนนี้กระทำความผิดมากมาย ผมคิดว่าคุณต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะตรวจ นี่หัวหน้าครับ ทำไม แต่ว่าทำไมคุณจู่ๆคุณถึงเป็นผู้ชายคนนี้ล่ะ หรือว่า ทำไมล่ะ อยากจะทำโอทีหรือไง โอ้ ไม่ไม่ไม่ครับ แฟนผมกำลังรอกินข้าวอยู่ เป็นเพื่อนอยู่ครับ หัวหน้าค่อยๆดูเอกสารนะครับ ผมไปก่อน ตึง มัดเขาไว้ ฮ่าฮ่า ทุบตีเขาให้ตาย เฮ้อ เมื่อกี้ไม่ใช่ลาวก้าวร้าวอยู่เหรอ ตอนนี้เป็นอะไรบ้าง เออ ตึงตึง แกมันก็แค่สุนัขเฝ้ายาม แกกล้าทำแบบนี้ในสนามหญ้าของหมาป่าควิกวูได้ยังไง แกกล้าดียังไง ดูซิว่าคราวหน้ายังจะกล้าอีกไหม แน่จริงก็เข้ามาอีกสิ บอส เราใช้ความรุนแรงกับคนแบบนี้ไม่ได้ เราต้องใช้อย่างอื่นแทน วิธีไหน พูดมาสิ <laughs> คิคิคิสำหรับเราแล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างหมาป่าคิกลูและหมาป่าและสุนัขที่ไร้ที่ไร้ประโยชน์ และแตกต่างกับแกะยังไง ทำไมเราไม่หาอะไรสนุกสนุกทำล่ะ ปล่อย รอจนกว่าเราจะสนุก เราจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาน่าเกลียดแค่ไหน เขาคุกเข่าลงและขอความเมตตาจากเรา ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแล้วคิกลูไม่ได้ดีไม่มีดีอะไรเลย สุดท้ายคุณก็ไม่ปล่อยให้พวกเขาได้ยังไงล่ะ คุณคิดว่าผมจะพลิกตัวเองแบบนั้นเหรอ ไม่เพียงแค่นั้นผมเตรียมของขวัญพิเศษให้พวกเขาเป็นการตอบแทนด้วยนะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วย ปล่อยเราไป ช่วยด้วย แหกปากโวยวายอะไร ทำอะไร ทำไมล่ะ กลัวเหรอ ชิวยุย แก แก แกคิดจะทำอะไร พวก พวกเราคือหมาป่าคิกลูนะ อย่ามาล้อเล่นนะ ล้อเล่นอะไรล่ะ แกคิดว่าฉันจะกลัวขยะอย่างพวกแกหรือไง ในมือฉันมีฟีโรโมนแกะฟอสอยู่สิบเม็ด ว่ากันว่าแค่หนึ่งมิลลิลิตร เพียงพอที่จะทำให้พวกหมาป่าคลิกเร็วทุกคนคลั่งไคล้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉีดทุกอย่างภายในร่างกายของนาย สงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่าสนใจไหม อย่าไม่ต้องรีบ เรามีบางอย่างที่จะตื่นเต้นยิ่งกว่านี้คือไอชิวซุยไอ้บ้า รอก่อนเถอะพวกแก อย่าเข้ามานะ หัวหน้าช่วยด้วยอ้าคุณปล่อยไฟฟ้าในขณะที่พวกเขารู้สึกตื่นเต้น มันเร้าใจมาก <laughs> ไม่ใช่อย่างฉันซะหน่อย ที่ถูกไฟฟ้าดูดทำให้ตื่นเต้นจัง ชีพจรไฟฟ้าเพียงเล็กน้อยจะไม่ทิ้งอะไรไว้บนร่างกายแม้แต่บาดแผลเดียว แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกนั้นจดจำไปตลอดชีวิตและฝังใจลึกไปในจิตใจปึงตาตาตา